จิตวิทยาเอาคืนคนที่แทงข้างหลังคุณให้เจ็บแสบที่สุด จนเขาไม่กล้าไปทำกับใครอีก ไม่มีอะไรเจ็บไปกว่าการโดนคนที่เราไว้ใจหักหลัง บางคนแทงคุณจากข้างหน้าแต่คนที่แทงคุณจากข้างหลัง คือคนที่คุณเคยเปิดใจให้ เคยช่วยเหลือพูดดีด้วยมีมิตรภาพหรือบางครั้งอาจเคยร่วมสร้างความฝันบางอย่างมาด้วยกัน แต่สุดท้ายเขากลับใช้ความไว้ใจของคุณเป็นจุดอ่อนแล้วทำร้ายคุณอย่างเลือดเย็น การถูกแทงข้างหลังไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางใจ แต่มันคือการทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าคุณยังควรเชื่อใจใครได้อีกไหม ยังควรเป็นคนดีอยู่หรือเปล่า และยังควรอดทนเงียบๆโดยไม่ทำอะไรเลยจริงๆใช่ไหม แต่คุณรู้ไหม โลกนี้มีวิธีเอาคืนที่เหนือกว่าแค่การโกรธหรือตะโกนใส่หน้ากัน การเอาคืนที่ฉลาดไม่จำเป็นต้องดังไม่จำเป็นต้องรุนแรง แต่มันหนักแน่นเฉียบคมและฝังลึกในจิตใจของคนที่ทำร้ายคุณ จนเขาไม่กล้าทำแบบเดิมกับใครอีก ในคลิปนี้ไม่ได้เกิดจากความเกลียด แต่เกิดจากความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง และมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้อย่างชาญฉลาดเมื่อถูกทำร้าย คุณจะได้เรียนรู้10จิตวิทยาการเอาคืนแบบไม่ต้องแตะต้องแม้แต่ปลายเล็บ แต่สามารถทำให้คนที่หักหลังคุณเจ็บลึกและสำนึกไปจนถึงวันหนึ่ง เขาจะได้เรียนรู้ว่า คนที่เคยแทงคนอื่นจากข้างหลัง จะไม่มีวันได้รับความไว้วางใจจากใครอีกเลยในชีวิต ขอให้คุณได้ฟังในคลิปนี้ด้วยใจที่มั่นคง ไม่ใช่เพื่อจะเป็นคนพยาบาท แต่เพื่อจะเป็นคนที่ไม่ยอมถูกทำร้ายซ้ำ และรู้วิธีเอาคืนอย่างเหนือชั้นอย่างผู้ชนะ 1. ตอบโต้ด้วยความสำเร็จที่เหนือชั้น ให้ความเงียบเป็นเสียงที่ดังกว่า เมื่อมีคนแทงข้างหลังคุณสิ่งที่เขาหวังคือการเห็นคุณล้มเห็นคุณเจ็บ และเห็นคุณหมดอนาคต จิตวิทยาการเอาคืนขั้นสูงสุดคือทำตัวให้ประสบความสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อจนเขาเจ็บทุกครั้งที่เห็นชื่อคุณ ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องพูดอะไร แต่ให้ผลงานและความสำเร็จของคุณเป็นตัวตบหน้าเขาอย่างจัง ความเงียบที่มาพร้อมความก้าวหน้าคือดาบสองคมที่คมกว่าคำด่า เวลาที่เขาเดินไปบอกใครว่าคุณไม่มีทางไปถึงไหนหรอก แล้วคนเหล่านั้นกลับตอบว่า แต่เขาไปไกลกว่าที่คุณเคยไปเสียอีก นั่นแหละคือความพ่ายแพ้ที่เจ็บลึกที่สุด คนที่แทงข้างหลังคุณทำได้แค่ตอนที่คุณหันหลังให้ แต่ความสำเร็จจะทำให้คุณไม่มีวันหันหลังให้ใครอีก กลยุทธ์ที่ใช้ได้จริง โฟกัสที่งานโฟกัสที่ตัวเองหยุดเสียเวลาเถียงกับคนไร้ค่า เอาความโกรธมาเปลี่ยนเป็นพลังผลักดันให้ชีวิตก้าวไกล ให้เขารู้ว่าคุณแกร่งขึ้นเพราะเขาคิดจะล้มคุณ 2. เปิดโปงอย่างเหนือชั้นให้เขาเป็นคนเปิดเผยตัวเอง การตอบโต้แบบฉลาดคือการไม่จำเป็นต้องพูดอะไร แต่ใช้พฤติกรรมของเขาเองเป็นเครื่องมือในการเปิดโปง เพราะคนแทงข้างหลังส่วนใหญ่ชอบแสดงบทคนดีเสแสร้งอย่างแนบเนียน คุณไม่ต้องฉีกหน้าหรือแฉเขาโดยตรงเพราะมันจะทำให้คุณดูต่ำลงไปด้วย แต่จงใช้จิตวิทยาปล่อยให้เขาเผยธาตุแท้เอง ทำตัวปกติไม่โต้ตอบไม่พูดใส่ร้าย ใช้คำพูดสั้นๆแต่แฝงความจริงเช่นคนเราทำอะไรก็ได้แต่ต้องรับผิดชอบต่อผลของมันให้ได้นะ สร้างสถานการณ์ที่เปิดโอกาสให้เขาแสดงตัวเช่นการพูดความจริงในที่ที่เขาอยู่แล้วดูปฏิกิริยาเขา เมื่อคนรอบข้างเริ่มจับสังเกตได้เองว่าใครคือคนร้ายตัวจริง มันจะกลายเป็นการเอาคืนที่สง่างามที่สุดเพราะคุณไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ความจริงไม่จำเป็นต้องรีบพูดมันเปิดเผยตัวเองเสมอเพียงแค่คุณต้องนิ่งพอ
3.
อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ใช้ความนิ่งฆ่าเขาทางอ้อม คนที่แทงข้างหลังคุณต้องการเห็นคุณโกรธคลั่ง ตอบโต้ เพราะมันทำให้เขารู้สึกควบคุมคุณได้ แต่ถ้าคุณตอบกลับด้วยความนิ่งๆแบบเย็นชา มันจะกลายเป็นความเจ็บที่ยิ่งกว่าโดนด่า คนแทงข้างหลังคุณจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่เดือดไม่โกรธไม่ตอบโต้เลย สิ่งนี้ทำให้เขาสับสนหวาดกลัวและวิตก เขาจะเริ่มระแวงว่าคุณวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่า การนิ่งตอบกลับในที่สาธารณะโดยเฉพาะถ้าคุณยังยิ้มอยู่ เท่ากับคุณบอกว่าฉันเหนือกว่าเกินกว่าจะลดตัวมาเล่นเกมต่ำๆแบบเธอ ความเงียบคือมีดที่แทงกลับได้ลึกที่สุดโดยไม่ต้องแตะต้องเขาเลย วิธีใช้อย่างได้ผล ฝึกนิ่งฝึกไม่หลุดแม้ในสถานการณ์ที่โดนปั่น ใช้สายตาแทนคำพูดยิ้มแบบรู้ทันแล้วเดินจากไป พูดแค่เท่าที่จำเป็น และใช้คำพูดที่สง่างามแต่เฉือนใจ 4. วางตัวให้สูงขึ้นเหมือนไม่เคยถูกรบกวน แล้วเขาจะเจ็บจากการถูกเมิน คนแทงข้างหลังคุณต้องการทำลายศักดิ์ศรี ต้องการให้คุณเจ็บและแสดงออกว่าโดนกระทบ แต่เมื่อคุณวางตัวสูงขึ้น และไม่เคยมีท่าทีเสียศูนย์เลย มันคือการตอกย้ำให้เขารู้ว่าคุณไม่มีอิทธิพลอะไรในชีวิตฉันเลย นี่คือหนึ่งในจิตวิทยาเอาคืนแบบเยือกเย็น คุณไม่พูดถึงเขาไม่ตอบสนองไม่พาดพิง ใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องไร้สาระ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจนเสียศูนย์แทน การไม่แสดงอารมณ์ใดๆ คือตัวตบหน้าที่ทรงพลังที่สุด กลยุทธ์ที่ทำให้เขาเจ็บแบบไร้คำพูด ทำตัวเหมือนไม่เคยรู้ว่าเขาแทงข้างหลังคุณ ไม่พูดชื่อไม่เอ่ยถึงไม่ใส่ใจ ยังคงยิ้มยังประสบความสำเร็จและยังสบายดี คนที่หวังให้คุณพังจะเจ็บที่สุดเมื่อเห็นคุณยืนอยู่ในที่สูงกว่าเดิม และเขาไม่สามารถแตะต้องคุณได้อีกเลย 5. สร้างความน่าเชื่อถือและพันธมิตรให้คนอื่นเป็นพยานว่าคุณไม่ใช่คนผิด คนแทงข้างหลังคุณมักจะใช้คำโกหกหรือการบิดเบือน ทำให้คุณดูแย่ในสายตาคนอื่นก่อนที่คุณจะได้อธิบาย ดังนั้นวิธีเอาคืนอย่างเหนือชั้นคือ สร้างภาพลักษณ์ของคุณให้แข็งแกร่งจนใครก็ไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกต่อไป จิตวิทยาแบบนี้คือการบริหารภาพลักษณ์และการมีพันธมิตร ทำดีให้ต่อเนื่องมีวินัยและรักษาคำพูด สร้างเครือข่ายคนที่เชื่อถือคุณ แสดงความจริงใจโดยไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาว เมื่อวันหนึ่งความจริงเปิดเผยคนที่เคยแทงข้างหลังคุณ จะไม่ได้แค่เจอความผิดพลาดส่วนตัว แต่เขาจะเสียเครดิตทางสังคม และนั่นคือการเจ็บแสบที่สุด เพราะเขาจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็ไม่ไว้ใจอีกต่อไป คนที่แทงข้างหลังจะไม่มีวันยืนอยู่ต่อหน้าใครได้เมื่อทุกคนเห็นว่าคุณคือคนที่จริงใจ 6. ตัดขาดอย่างเด็ดขาด ให้เขารู้ว่าเขาหมดสิทธิ์กลับมาในชีวิตคุณ หลายครั้งคนที่แทงข้างหลังคุณมักจะพยายามวนกลับมา ด้วยคำว่าขอโทษนะ หรือฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่จิตวิทยาที่เด็ดขาดที่สุดคือ การตัดขาดอย่างถาวรไม่เปิดโอกาสให้กลับเข้ามาทำร้ายคุณซ้ำอีก คุณไม่ต้องแสดงความแค้นออกไป แต่จงแสดงให้เขาเห็นว่าคุณกลายเป็นคนที่ไม่มีพื้นที่ให้กับคนทรยศ นี่คือจิตวิทยาการปิดประตูแบบไม่ต้องเสียงดัง มันเงียบแต่มันหนักแน่นและมันชัดเจนว่า คุณไม่ยินดีจะกลับไปเจ็บซ้ำในที่เดิมอีก คนที่เคยหักหลังคุณครั้งหนึ่งมีแนวโน้มจะหักหลังคุณได้อีกครั้ง ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา วิธีตัดขาดอย่างมีเกียรติ ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องด่าแค่ไม่สนใจอีกเลย ลบออกจากวงจรชีวิตอย่างช้าๆแต่มั่นคง ใช้ชีวิตให้ดีโดยไม่ต้องให้เขามีบทในเรื่องของคุณอีก
7.
เปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเอื้อมไม่ถึง ให้เขาเห็นว่าทุกอย่างที่เขาทำไม่มีผลอะไรกับคุณเลย จิตวิทยาข้อนี้ไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่คือการเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นจนคนแทงข้างหลังคุณรู้สึกด้อยค่าโดยอัตโนมัติ เมื่อเขาเห็นคุณในเวอร์ชั่นที่ฉลาดขึ้นเก่งขึ้นสง่างามขึ้นเขาจะรู้ทันทีว่า ทุกอย่างที่เขาทำไม่สามารถทำลายคุณได้แม้แต่น้อย ความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดคือการรู้ว่า แม้เขาจะวางแผนทำร้ายคุณยังไงคุณก็ยังลุกขึ้นมาสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ วิธีการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่เขาแตะไม่ถึง ยกระดับความรู้ความสามารถและบุคลิกภาพ พัฒนาวุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ใช้เวลาเงียบๆทำงานหนักแล้วปรากฏตัวอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะสบตา นี่คือการเอาคืนที่สง่างามและเหนือชั้นที่สุด คุณไม่ต้องแค้นแค่แกร่งขึ้นก็พอ 8. ส่งสารลับผ่านการกระทำให้เขารู้ว่าคุณรู้แต่คุณไม่ลดตัว ในโลกของคนเสแสร้งคนแทงข้างหลังมักแอบทำร้ายคุณโดยไม่ทิ้งหลักฐาน แต่เมื่อคุณรู้ว่าเขาทำอะไรไว้อย่าเพิ่งออกไปเปิดโปงหรือโต้กลับ ให้คุณส่งสารลับผ่านพฤติกรรมที่แฝงในพฤติกรรมที่สื่อให้เขารู้ว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้ว ตัวอย่าง พูดคำที่มีในโดยเฉพาะในวงที่เขาอยู่เช่นคนบางคนเก่งมากในการใส่หน้ากากแต่หน้ากากมันอยู่ได้ไม่นานหรอก มองเขาด้วยสายตาแบบรู้ทันโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ยิ้มในแบบที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนโดนจับไตได้ สิ่งนี้จะทำให้เขาระแวงจนอยู่ไม่เป็นสุข เขาจะคิดวนไปวนมาว่าคุณรู้ถึงขั้นไหนแล้ว และนั่นคือความทรมานที่มากกว่าการโดนด่าตรงๆ บางทีการไม่พูดอะไรเลยทำให้เขากลัวมากกว่าการตะโกนด่าใส่หน้าเสียอีก 9. จับเขาเข้ากับความเงียบทำให้คนรอบข้างเห็นความจริงโดยไม่ต้องบอก จิตวิทยาการเอาคืนในระดับเชิงลึกคือการทำให้สังคมเป็นกระจกสะท้อนคนแทงข้างหลังโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปาก เมื่อคนร้ายแสดงละครคนดูจะเริ่มจับผิด สิ่งที่คุณต้องทำมีแค่นี้ หยุดปกป้อง หยุดอธิบาย หยุดพูดถึงเขาแล้วปล่อยให้เขาแสดงออกไปเรื่อยๆ ในเวลาไม่นานคนรอบข้างจะเริ่มสังเกตว่าทำไมเขาพูดถึงคุณแย่ๆตลอดในขณะที่คุณไม่เคยโต้ตอบ ทำไมเขาถึงดูหมกมุ่นกับการทำให้คุณดูแย่ เมื่อคนรอบตัวเริ่มเห็นความจริงเอง การล่มสลายของเขาจะเกิดขึ้นแบบเงียบๆ และคุณไม่ต้องลงมือเลยสักนิดเดียว จิตวิทยาที่ลึกที่สุดคือการใช้สังคมเป็นกระจก และใช้ความนิ่งเป็นไฟเผาความเท็จจนมอดไหม้ 10. ปล่อยให้กรรมจัดการโดยคุณเป็นพยานความพินาศการะเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ลงมือเอง หัวข้อนี้อาจดูขัดใจสำหรับคนที่เจ็บลึกแต่เชื่อเถอะว่า การปล่อยให้กรรมและกฎแห่งธรรมชาติทำงานของมันเองเป็นการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนที่แทงข้างหลังคุณคือคนที่เคยมีโอกาสได้อยู่ในพื้นที่ของความไว้ใจ แต่เขาเลือกทรยศและทำร้ายคุณเพื่อผลประโยชน์หรือความสะใจชั่ววูบ เขาอาจจะคิดว่าไม่มีใครรู้หรือไม่มีใครเห็น แต่ในระยะยาว ชีวิตจะค่อยๆสะท้อนการกระทำของเขากลับมาอย่างไร้ปราณี คนที่แทงข้างหลังใครบางคน สุดท้ายจะไม่มีใครไว้หลังให้เขาแทงอีกเลย วิธีอยู่เฉยอย่างมีพลัง ใช้ชีวิตของคุณให้สง่างามไม่ดราม่าไม่ร้องขอความเห็นใจ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะคุณไม่จมกับความแค้น วันหนึ่งเขาจะต้องเจอกับจุดที่ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟัง และไม่มีใครยื่นมือให้ช่วย และคุณจะเป็นพยานเห็นสิ่งนั้น โดยไม่ต้องลงมือแม้แต่นิดเดียว นั่นแหละ การเอาคืนที่สะใจที่สุด เพราะคุณได้เห็นคนที่เคยพยายามทำลายคุณค่อยๆ จมลงในหลุมที่เขาขุดไว้เอง บทสรุป การถูกคนแทงข้างหลังอาจเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เพราะมันไม่ได้ทำให้เราเสียแค่ความรู้สึก แต่ยังพรากศรัทธาในมนุษย์ไปจากเราด้วย แต่จงจำไว้ว่า ความเจ็บปวดไม่ได้มีไว้ให้เราจมอยู่กับมัน มันมีไว้ให้เราเติบโตแข็งแกร่ง และกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าทำร้ายได้ง่ายๆอีกต่อไป 10 จิตวิทยาในคลิปนี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อสอนให้คุณเป็นคนใจร้าย แต่มันคือแนวทางการเอาคืนอย่างมีชั้นเชิง โดยที่คุณยังคงเกียรติศักดิ์ศรีและความสง่างามของตัวเองไว้ครบถ้วน เพราะการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การตะโกนโต้กลับ ไม่ใช่การเปิดโปงให้ทุกคนรู้ แต่คือการแสดงให้เห็นว่าคนที่เคยทำร้ายคุณไม่สามารถหยุดคุณจากการก้าวไปข้างหน้าได้เลยแม้แต่นิดเดียว บางครั้งสิ่งที่ทำให้ศัตรูเจ็บที่สุดไม่ใช่คำด่า แต่คือความสำเร็จของคุณ คือความสงบนิ่งของคุณ คือการที่เขาต้องมองคุณอยู่ไกลๆด้วยความอิจฉา ทั้งที่เคยคิดว่าจะทำลายคุณได้ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาจะต้องเจอกับผลกรรมที่เขาก่อไว้เอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นเพื่อดูหรือไม่ก็ตาม อย่ากลัวการถูกแทงข้างหลัง เพราะมันหมายความว่าคุณกำลังเดินนำหน้า หากวันนี้คุณเจ็บขอให้เจ็บอย่างมีพลัง หากวันนี้คุณโกรธขอให้โกรธอย่างมีสติ และหากวันนี้คุณอยากเอาคืน ขอให้คุณเอาคืนในแบบที่เขาไม่มีวันลืม โดยที่คุณไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีแม้แต่นิดเดียว คุณคือคนที่มีค่ามากพอจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของใคร และบทเรียนจากบทความนี้ จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าหักหลังอีกต่อไป